โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เนี่ยมาทำอะไรลูกอ๋อกินชีสเส้น <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดอีกเช่นเคยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไปดูผลงานน้องหนูดิได้เท่าไหร่แล้วคือตอนแรกผมก็ไม่ได้ เอ เอฟ เค อยู่ตอนตรงนี้นะปกติผมไปยืนอยู่ในนรกนะทุกคนแววอุ้ยได้เยอะอยู่นะเฮ้ยทำไมกูไม่เอาไม่เอาไม่มาเอาปลาตรงนี้วะ <laughs> โอเคเฮ้ยได้เยอะว่ะได้แหละโอ้โหมันมีโอกาสได้สมุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนในเวอร์ชันล่าสุดเหมือนเขาจะบอกว่ามันไม่ได้อะสมุดหรือยังไงเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวใน part นี้เนี่ยผมเวียบได้ไปทำการจับหนูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็จะมีในลอยสี่อัน <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำที่ให้หนูตกปลากันทุกคนอ่างงเลยดิงงพี่เวฟเก็บพี่ทำที่หนูตกแปลงเก็บเดี๋ยวเราจะพามาทำก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมทุกคนตอนนี้เวฟได้ฟาร์มหัว Wither มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราได้มาสามหัวคือแบบกูฟาร์มไปนานมากคือแบบ เปลืองทรัพยากรมากเลยทุกคนคือมันเป็นอะไรที่เปลืองมากเลยเว้ยโอเคมาเดี๋ยวเรามาสร้างห้องให้หนูด้วยผมว่าเราอยากได้แบบว่าห้องที่แบบเราสามารถมองให้เห็นหนูแบบตกปลาได้ผมอยากจะสร้างไว้ตรงเนี้ย มันพอจะได้ไหมทุกโอ้โหมันขึ้นมาเป็นอันนี้เฉยเลยว่ะผมว่าเราน่าจะสร้างบริเวณนี้ได้นะครับผมซึ่งเราจะทำเป็นให้แบบว่ามีหนูอยู่ข้างในแล้วเราก็ปล่อยให้หนูเนี้ยตกปลาไปเรื่อยๆอ่า ซึ่งวิธีการทำเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะฮะอันดับแรกเราก็แต่ว่าเราต้องมีแบบว่ามีหีบมีอะไรเต็มที่เลยนะไหมคือเราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนอ่ะอันดับแรกเราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ what เอานี่ไงเนี่ยทุกคนคือมันมีแม่บ่อน้ำแม่น้ำอยู่ตรงนี้มันเป็นสัญญาณที่บอกว่ามึงทำแหละดีแล้วเออเห็นไหมโอ้ถูกแค่ทำตรงนี้ก็มีแบบแหล่งน้ำโผล่มาเฉยเลยอ่า แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สามารถเอาหนูมาตกปลาได้ดี น่าจะน่าจะทำได้นะโอเคมาเดี๋ยวนี้เราเอาดินมาดิเอาดินเอาดิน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 แล้วก็ซัดเข้าไปลบออกไปนี่ก็ทุบออกไป ฝั่งนี้ด้วยเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องปูให้มันไม่ได้เดี๋ยวเราไม่ควรที่จะปูไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยข้างล่างตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องใส่เป็นหีบเข้าไว้เว้ยถามว่าทำไมต้องใส่เป็นหีบเนี่ยครับเราจะต้องใส่หีบเยอะๆเพราะว่าหนูพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตกปลาไปเรื่อยๆคือมันจะมีแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆถูกปะล่ะเออคือมันจะต้องแบบมีเทรมเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาอันนี้เอาไว้อ่าอันนี้มาอันนี้กูจะพอพอทุกคนเดี๋ยวนะเราสามารถเผาอันนี้เพิ่มได้ฮะซึ่งกูโคตรรวย กูโคตรรวย เครื่องนี้สามารถเผาได้อย่างรวดเร็ว มันช่วยให้เราแบบว่าทำงานได้เร็วขึ้นนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคนนะ โอเคมาเดี๋ยวว่าผมจะสร้างไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันเนาะ ส่วนไอ้ตรงอื่นแล้วก็ไปปล่อยทิ้งๆไป อ่า ส่วนข้างล่างตรงนี้กูว่ากูจะทำไงดีวะ อ่ะปิดไปเลยแล้วกันโอ้โธมันเกะกะเราต้องปิดเอาไว้ ผมไม่อยากมันเห็นข้างล่าง ไม่อยากให้ข้างล่างมันเป็นรูอ่ะ เอาง่ายๆ เดี๋ยวแล้วก็อันนี้ทุบไป เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้ให้เป็นน้องหนูเนี่ยครับผม ส่วน Wither เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการ โอ้ Wither กระจอกทุกคน เออจัดการตอนไหนก็ได้ตอนเนี้ย กูต้องเอาธุรกิจชาวประมงมาก่อน <laughs> อุตส่าห์ได้แบบผลผลิตตั้งเยอะแหม อาชีพชาวประมงหนูน้อยต้องมาก่อน โอเค แล้วก็เราจะเคลียร์ด้านข้างนะครับ เราจะเคลียร์ด้วยการใช้อันนี้มา นี่เลยทุบออกไปเลย ไม่ได้สนนะฮะ อันนี้ก็ทุบไป เคลียร์ไปให้หมด อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เป็นเจ้าผนังแล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ย ผมว่าเราเอาแค่ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งฝ้าเพดาน เออ เราไม่ต้องแบบไปทำสูงก็ได้มั้งยังไงเราก็ไม่ได้เข้ามาในห้องนี้อยู่แล้ว เออ เพราะฉะนั้นเราเอาฝ้าเพดานเป็นโง่ๆง่อยๆกันเลยทุกคน แต่ตอนนี้กูต้องมานี่ก่อน ปูผนัง ผนังห้อง โอเค ไป เดี๋ยวกูทำห้องแป๊บนึง โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถามว่าลำดับต่อไปเราจะใช้ยังไงนะฮะ ซึ่งเราจะใช้ไอ้นี่เลยทุกคน คือเราจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไร ท่อส่งใช่ไหม ท่อส่ง ท่อ <laughs> ทำไม ทำไมบ้านกูมันมีท่อส่งน้อยจังวะ กูมีอีกปะจำได้ว่าเรามีโอ้โห มีเหล็ก โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เรา เราคราฟใหม่ได้ เออ กูรวย <laughs> รวยเหล็กใช่ไหม โอเค มาเดี๋ยวเรา craft ท่อส่งว่า craft ไว้สักสามสี่อันก็พอละ โอเค แล้วก็อันนี้ก็น่าจะ craft เป็นหีบ หีบไม่น่าพอทุกคน อันนี้มา กู craft เพิ่มอ่ะ กูต้องการหีบจำนวนมาก เดี๋ยวนะ แบมสิบอัน โอเค เรียบร้อย ลำดับต่อไปเราจะต้องวางเจ้า นี่ไว้หนึ่งอัน เดี๋ยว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 วางผิด เฮ้ย ผมว่าเราเลาะตรงนี้ออกดีกว่า เออ ผมว่าเราซัดตรงนี้ออกดีกว่า ผมว่าตรงนี้เราเปลี่ยนให้มันลึกเข้าไปอีกสักบล็อก เออ น่าจะ น่าจะดีกว่า ควรจะดีกว่านะฮะ ซึ่งเราจะใส่ไปไว้แบบนี้ นี่ เราใส่แบบนี้ แล้วก็เราใส่โค้งๆแบบนี้นะครับผม มันก็จะไม่ สภาพจะไม่เหมือนกันนะเลย มีบิดบิดเบี้ยวๆ โอเค เรียบร้อยด้านข้างก็เก็บงานหน่อยไหม โอเค เก็บงานกันก็ได้ ให้มันดูเนี้ยบหน่อยทุกคน เนี่ยมันมีร่องๆอย่างเงี้ย เราต้องแบบ เออ ให้มันดูสวยหน่อย เออ เนี่ยแหละ ยัดเข้าไป อย่าให้มันเหลือเอาไว้ อันนี้ก็วางเข้าไป บล็อก ปิดแบม โอเค ส่วนพื้นผมว่าพื้นก็น่าจะโอเคแล้วนะ เออ ตรงนี้ผมว่าสวยแล้ว แล้วก็เราจะมาวางข้างบนเนี้ยผมอีกแบมอย่างนี้ แล้วก็วาง โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถามว่าเราจะทำลำดับต่อไปยังไง เราจะมาใส่เป็นบันไดริงทุกคน ใช่ มันคือ this is the บันไดริง แล้วก็จะคราฟมา แล้วก็ อืม อ่ะ โอเค เรียบร้อย สามอันพอป่ะวะ สาม อ๋อ พอดีเลยว่ะ อันนี้ อ่ะ วางได้สามอัน โอเค เรียบร้อย แล้วก็สิ่งต่อไปสุดท้ายที่เราต้องมีก็คือ ตัวอะไรวะหนูใช่ลำดับต่อไปสุดท้ายเราต้องมีหนูทุกคนเราต้องไปเอาหนูมาแต่ตอนนี้เรามีหนูแล้วแต่ตอนนี้กูขาดแค่น้ำแค่นั้นแหละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราไปจับหนูที่ตรงตรงที่มันตกอยู่ตรงนั้นมาด้วยเออเดี๋ยวเราไปจับหนูตรงนู้นมาด้วยนะเพราะว่าผมผมอยากให้มันมาช่วยกันผลิตงานอ่ะเอออยากจะรู้ว่าแบบวันหนึ่งมันสามารถผลิตได้ขนาดไหนถามว่าถ้าเกิดว่าผม เอ เอฟ เค on ไว้นะทุกคนเราจะมานี่ลูกแล้วก็เราจะทำยังไงของในนี้ดีเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับปลาปักเป้านี่ก็น่าจะมีประโยชน์อยู่อ่ามีประโยชน์มีประโยชน์อยู่แล้วแต่ละอันน่ะเออคราฟได้หลายอย่างเดี๋ยวเราจะลงไปที่ชั้นเจ็ดเดี๋ยวชั้นเจ็ดโอเค let's go เดี๋ยวนะชั้นเจ็ดแล้วก็เราต้องใช้อันนี้ไงอันนี้ก็จะเป็นที่ mark แล้วก็จะเป็นไอ้นี่ด้วยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาทำกูจะทำยังไงวะ เราจะต้องทำยังไงวะมันถึงจะแบบว่าเอ้ากูขึ้นไปตั้งนานกูลืมเอาน้ำโอ้โถ กูมัวแต่พูดเนี่ยมึงมัวแต่เดี๋ยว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 กูเบรกเบรกกูโดดลงนี่กูโดดลงได้เออจะปั๊บ ไม่ต้องไปไกล ชั้นเอ้ยมีหนูตัวกูลืมไปเลยเดี๋ยวนะมันมีชั้นหนึ่งที่มันมีอ้อยใช่ไหมเนี่ยอ้อยโอเคในนี้มีน้ำอยู่ฮะกูจำได้ กูจำได้ว่าในนี้มีน้ำอยู่โอเคกูเอาตรงนี้ก็ได้ง่ายดิอืมเอาตรงนี้ก็ได้ครับผมเอาตรงนี้ก็ได้ครับชั้นโอเคมากดกดลิฟต์มาไว้ก่อนทุกคนอ่า มา วิธีการทำง่ายๆเราจะมาทำแค่บล็อกเดียวเนี่ยผมให้มันเป็น พื้นที่ซึ่งผมว่าเราทำไว้ตรงนี้จ้ะกลางๆกลางๆเราจะไม่เราจะไม่ทำเอาไว้แบบว่าลึกๆเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวหนูเขาจะเปิดกล่องได้ไกลเนี่ยมันจะแบบจะต้องเดินมาไกลไงอ่ากลัวหนูเดินมาไกลแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมว่าเราจะวางหนูตรงนี้กันเลยอ่าอักวางเลยแบม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพ่อใจเย็นเองใจเย็นก่อน stop stop โอเค stop ก่อนมาจะรออันดับแรกนะครับผมเราปรับให้หนูเนี่ยเขาอยู่นิ่งๆก่อนอ่า อ่าอยู่นิ่งๆก่อนลูกอยู่นิ่งก่อนเอออ่ะมึงหายไปไหนแล้วตัวหนึ่งเอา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 อ๋อโอ้โถ เฮ้ยเดี๋ยวดิมันมีอีกตัวนี่ไม่ใช่หรออันนี้ follow me อ่ะอ่ะอยู่นิ่งก่อนมาอยู่นี่ก่อนลูกอยู่ออกจากหัวกูไปโอเคเรียบร้อยตรงนี้ก็จะมีหนูอยู่ทั้งหมดห้าตัวเลยนะเราก็จะเอาเขามาไว้ตรงนี้ก่อนอ่าเอาเอาเดี๋ยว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 กูต้อง <laughs> มากูจับมึงมาปุ๊บ อ๋อเออว่ะกูลืมไปเลยว่ะทุกคนอ่าถุงอ่ะเดี๋ยวเอาวางก่อนอันนี้มาจับมาวางจับมาวางโอเคตัวแรกครับเราจะมาใส่อันนี้ให้เขาหนึ่งอันตัวที่สองนี่เลยแล้วก็ตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่โอเคเนาะแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมวิธีการง่ายๆก็คือ mark บ้านให้เขานั่นเองตัวนี้ mark บ้านตรงนี้ให้กลายเป็นบ้านของเขาตัวนี้ mark บ้านตรงนี้ให้กลายเป็นบ้านของเขาเหมือนกันอ่าเราจะทำเราจะทำแบบนี้กับทุกตัวเลยทุกคนให้แบบว่าให้ตรงนี้เป็นบ้านของเขาทั้งหมดนะครับนี่เลยเวลาเขาตกได้เขาจะได้เอาแบบมาใส่บ้านหลังนี้หลังเดียวไง อ่า กูทำถูกป่าวะ โอเคถูกต้องอ่าโอเคเรียบร้อยไอ้ตัวนี้อะโอเคถูกต้องถูกต้องโอเคลำดับต่อไป เราจะเดี๋ยวนะมันมันจะมีแตรอยู่ไม่ใช่ไหม <laughs> คือลืม ใช่ไหมมันจะมีแตรอยู่ใช่ปะแตรคุยดิคุยไม่ใช่แตรเนี่ยคุยอันนี้คุยอันอันไหนวะอันนี้อันนี้หรืออันนี้วะผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แน่เลยทุกคนวิธีการคราฟก็ต้องใช้ดินโอเคช่างมันยุ่งยากไปเอามาคลิกขวาตัวนี้ ปรับให้เขากลายเป็นทำงาน นี่แล้วก็ตัวนี้เราก็จะปรับให้เขากลายเป็นทำงานเหมือนกัน นี่นักตกปลา ตัวเฮ้ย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 เกินเกิน โดนอะไรอ่ะลูก โธ่มึงไปตกโดนเพื่อนน่ะ พวกมึงไปตกโดนเพื่อนน่ะเดี๋ยวกูเทอร์โบข้ามมาก่อนทุกคน อย่าไปตกโดนเพื่อนดิโอเคนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดกดทำงานเอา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 ไม่นานว่าจมน้ำตายมึงเอาเอาลูกเอาเอาสักอย่างเฮ้ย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 มึงเดี๋ยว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  มึงแบ่งให้เพื่อนเขาตกหน่อยได้ไหมเดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลกอะไรเออเรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็มีบ่อหนูตกปลานี่ไงตกได้ปุ๊บใส่เลย เห็นปะตกได้ปุ๊บใส่เลยแล้วมันจะลงไปข้างล่างนี่เลย แป๊บเดียวได้ปลามาสามตัวแล้วอะเออเรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็จะมีบ่อตกปลาออโต้ไว้ใช้ตลอดแล้วทุกคนคือเวลาเราต้องการเราก็แบบเอาตรงนี้ไงง่ายดีโอเคมาทุกคนต่อไปเราจะมาทำการปราบ Wither กันนะทุกคนนะกูจะฆ่า Wither นะนะเราต้องมีทรายวิญญาณใช่ไหม จำได้ว่าบ้านกูเคยมีทรายวิญญาณนี่ไงทรายวิญญาณแล้วก็ sniper ใช่เราใช้แค่นี้ก็พอนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อะไรให้มันกูว่าไปฆ่ามันชั้นล่างเดี๋ยวทุกคนเออบรรยากาศจะได้ดีหน่อย <laughs> เออผมว่าเราไปฆ่ามันชั้นล่างเดี๋ยวบรรยากาศมันมีหนูเก็บอ้อยวะกูอยากได้หนูเก็บอ้อยมากเลยทุกคนคือแบบแบบวิ่งไปเก็บอ้อยอย่างเงี้ยคือหรือว่ามันมีแบบหนูเกษตรกรเก็บอ้อยอะไรอย่างเงี้ยมันมีปะคือมันไม่มีเว้ยเนี่ยผมสังเกตดูแล้วมัน มันไม่มีหนูเอาอ้อยอ่ะทุกคนกูเกลียดมากเลย อุ้ยโทษทีอะพอดีมันเอ่อ เพิ่งกินข้าวอิ่มเนี่ยก็ sorry กันด้วยโอเคมากูมาฆ่ามึงในนี้แหละกูจะยิงมึงด้วยปืน กูจะยิงมึงด้วยปืนได้แล้วมาเลย Wither กูพร้อมบวกมา โอ้ Wither นี่มันไม่ได้ออกมานานนี่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> มา Wither เอ้ยมันมีเก็บนมด้วย อะไร Wither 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 โอ้ยเดี๋ยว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  Wither Wither ลูก Wither มาติเล่ามาติเล่ามาติเล่าไม่ได้หวั่นเหมือนกันน่ะวุดแรงเหมือนเนี่ยปืนเรา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันก็โหดเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวจะถึงกูละ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งต้อนอย่าพึ่งต้อนกูโอ้ยเจ็บอย่าพึ่งต้อนกูอย่างนี้สิเป็นแค่ Wither เป็นแค่ Wither ตัวน้อยๆบังอาจมาไล่ยิงกูเหรอฮะมึงบังอาจโอ้ shit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันแรงว่ะทุกคนมันแรงอู้เดี๋ยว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 อู้แรงเหมือนกันนะเนี่ยอู้อู้แรงอู้แรงเลยทุกคนอู้แรงแรงมากแรงมากแรงชิบหายแรงแรงชิบหายทุกคนแรงชิบหายอืมตายมึงตายมึงตายมึงตายเป็นไงแล้วเออโอเคเรียบร้อยกูได้ดาวมาแล้ว เกือบตายโอ้โหมึงเอาดีๆเละเลยเลยอู้ทำไมมึงโหดร้ายจัง โอเคตอนนี้เราได้ดาว Wither มาแล้วนะครับผมลำดับต่อไปสิ่งที่เราต้องการก็คือหัวหนูใช่ไหมซึ่งไอ้หัวหนูเนี้ยมันสามารถหาแลกได้ตามเจ้าตัว เอ็น พี ซี ตัวนั้นเลยเว้ยใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดน่าจะแลกกับ เอ็น พี ซี ได้เลยอ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอ็น พี ซี แถวบ้านเรามันไม่มีให้แลกเลยทุกคนคือเราต้องหา Emerald ไว้เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ชั้นประมาณชั้นชั้นเดี๋ยวกูจะอยู่ชั้นนี้กูจะอยู่ชั้นเจ็ดอ่า คือลำดับต่อไปเนี่ยผมเดี๋ยวเราจะต้องเนี่ยเห็นไหมเอาอ้อยไว้ทุกคนคือเราต้องเอาอ้อยไปนี่ไอในกระเป๋าเอาในกระเป๋านี้ว่างอยู่เดี๋ยวเราต้องเอาอ้อยเนี่ยไปขายให้กับ เอ็น พี ซี เดี๋ยวกูปิดเสียงกันกูเสียงดังเหลือเกินเดี๋ยวก็มีน้องบอกพี่ฮะพี่ฮะตอน Wither อย่างดังมึงไม่ปิดวะ <laughs> เออตอน Wither เมื่อกี้อย่างดังเลยใช่ไหมโอเคเนี่ยเราเรียงไปเดี๋ยวเราจะนำอ้อยพวกนี้นะผมไปแลกกับ เอ็น พี ซี ทุกคนเพื่อที่เราจะได้มีเงินไปซื้อไอ้หัวกะโหลกนั่นน่ะอ่าผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะสามารถสร้างสุดยอดแห่งหนูได้ใช่หนูเราจะกลายเป็นก๊อตขึ้นมาทันทีเลย โอเคมาเรียบรวมอ้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอ้อยใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไปเลยนะทุกคนนะก็มันน้อยไปปะวะผมว่าเราควรที่จะมีอ้อยเยอะกว่านี้ เออคิดเหมือนผมป่ะ กูว่านะเราควรที่จะมีอ้อยเยอะกว่านี้เพราะว่าของแลกกับ เอ็น พี ซี เยอะมากเลยทุกคนเออจริงนะเว้ยอ้อยเราควรมีเยอะกว่านี้เพราะฉะนั้น เอ๊ะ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 เหมือนกับเราจะต้องมีการสร้างปฏิบัติการใหญ่ขึ้นมาแล้วนะทุกคนนะผมคิดว่าเราควร ควรที่จะต้อง สร้าง ที่ปั๊มอ้อยขึ้นมาใหม่สักที่หนึ่งแล้วทุกคนอ่า แลกกับ เอ็น พี ซี ได้ลำหลอมเดี๋ยวนะมืดจังวะโอ้เช้าเอา เอ็น พี ซี ตัวนั้นหายไปแล้วเหรอ ใช่ไหมน่าจะหายไปแล้วโอเคปล่อยมันไปเดี๋ยวปรับเสียงเหมือนเดิมกัน น่าจะหายไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องบินหาตัวใหม่ด้วยนะไม่ไม่แน่ใจว่ามันสิมีตัวอื่นให้เราอีกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเอ้ยเนี่ยเราเปิดแผนที่ดูไง อ่า มันจะเป็นหน้าไงวะเป็นหน้าแบบ เอ็น พี ซี เหรอหรือยังไงผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงอะทุกคนหน้าตาเดี๋ยวโอ้โหมาถึงปุ๊บกูกระตุกเลยชิบหายโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคมาถึงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี โอ้โหเดี๋ยวนะทำไม ทำไม เอ็น พี ซี มันมันมีเรืองแสงทุกตัวเลยวะไอ้บ้าเอ้ยมีเรืองแสงทุกตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ้อยฮะเดี๋ยวเราต้องเอาอ้อยทยอยไปแลกกับ เอ็น พี ซี นะทุกคนเราจะไม่แลกทีเดียวนะฮะเอามาออกหน่อย iron golem พอดีว่าเราต้องการที่จะแลกอ้อยพอดีว่าเรามาทำธุรกิจนิดหน่อยเพื่อนนี่เลยแล้วก็เดี๋ยวนะมันขาดอยู่นิดหน่อยทุกคนอะแลกโอ้โหแลกหมดเลยด้วยโอ้โหเดี๋ยวนะเหลืออยู่สองอันเสียดายจังวะเอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ปลาแลก เอ็น พี ซี ก่อนเสียงดังอีกพวกมึงเนี่ยในดูเดี๋ยวปิดผิดอันเดี๋ยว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 ไหนดูซิมันมีฉกชิงแหลมหรอแล้วก็อะไรไม่รู้ให้แลกเยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่สนใจน้องกันเอ้ยเดี๋ยวนะกูเพิ่งเห็นเดี๋ยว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 อะไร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 เดี๋ยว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 คืออะไรคือ iron golem กูกลายเป็นไม่ใช่ iron golem หนูกลายเป็น iron golem เหรอหรือคืออะไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแล้วก็มีหนู enchant โอ้อันนี้หาจากไหนวะน่าจะมีแรกอ่าเอ้ยเดี๋ยวเราลองไหมเอ้ยหนู enchant ทำอะไรได้วะเราสามารถให้มัน enchant ของได้แบบ auto เลยเหรอใช่ไหมหรือว่ายังไงวะเฮ้ยไม่แน่นะเว้ยเฮ้ยไม่แน่นะเว้ยเกินเกินไปโอเคมากูแลกก่อนไหนตอนนี้มีเหยื่อล่อฮะแล้วก็มีตัวไหนมีขวดเลเวลให้แลกไหม <laughs> มีตัวไหนมีขวดเลเวลให้แลกไหมกูจะแลกขวดเลเวลตอนนี้แหละโอเคเดี๋ยวดูดิขวดเลเวลขวดเลเวลพวกนี้เหมือนผมจะไม่คุ้นเลยนะทุกคนขวดเลเวลที่เข้าใจอันนี้มีเบาดูขนนกมีสะท้อนเห็นปะคือขวดเลเวลมันไม่ค่อยมีเลยอะโอ้โธเวลาต้องการนี่มึงไม่มีเวลาไม่ต้องการนี่มึงแบบเกลื่อนหรือว่าตัวนี้มันไม่ drop ไอ้ขวดเลเวลอยู่แล้ววะเออน่าจะใช่เออกูน่าจะมั่ว โอเคลำดับต่อไปเนี่ยผมเดี๋ยวเราจะต้องบินหาเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนั้นนะทุกคนนะคือว่ามันเป็น เอ็น พี ซี พ่อค้าเร่นะฮะซึ่งมันจะเกิดอยู่ในทุกๆ biome ที่เราไปใช่ไหมแล้วทำไมตรงนี้อ๋อ ตกใจทำไมมีหนูเยอะจังอ๋อบ้านกูเองเดี๋ยวนะ เอ็น พี ซี มันมีอยู่เดี๋ยวนะอยู่ข้างล่างแหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ข้างล่างแหละสองตัวอ๋อไม่ใช่อันนั้นมันเป็น เอ็น พี ซี นี่นะว่าไอ้บ้าไอ้กูก็ตกใจนะว่ามี เอ็น พี ซี ตรงนั้นมาเดี๋ยวเราบินไปหาบริเวณนี้เนี่ยทุกคนผมว่ามันหาน่าจะไม่ยากนะ เอ็น พี ซี พ่อค้าเออไปดูดิว่ามันหาตัวไหนที่มันจะมีหวยเราแลกไปหาดีกว่าโอเคทุกคนกูกลับมาแล้ว <laughs> คือแบบบินไปหาตะกี้ไม่เจอผมกลัวแบบว่าเทอร์โบมันจะหมดกูกลับบ้านดีกว่าไอ้บ้าเอ้ยโอเคมาเดี๋ยวเอาบ้านอยู่เอานี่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 งั้นเดี๋ยวเราค่อยรอให้พวกคาเล่เข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยแลกกับเขาก็ได้นะครับว่าตอนนี้ก็น่าจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่หรือว่า กูว่ากูทำมันตกลงไปตายแน่เลยทุกคนเออคิดเหมือนผมปะคือตอนแรกมันอยู่ในบ้านกูดีๆนะเฮ้ยเดี๋ยว emerald มีเท่าไหร่อ่ะ emerald เสริมไปอีกแปดโอเค นั้นก็น่าจะได้ละมาเดี๋ยวเรามาลอง craft ดีกว่าว่าอันนี้คืออะไร คือบล็อก emerald ต้องใช้บล็อก emerald ใช่ไหมเรามีปะเรามี emerald ที่บ้านแบบว่าโรงเรือมีปะวะ มันมี เอ็น พี ซี ตัวไหนที่แบบเอาเหล็กไปแลกได้ปะวะกูอยากจะให้แบบ เอ็น พี ซี ตีเหล็กไหมตีเหล็กสามารถเอาเหล็กไปแลกได้มันเกี่ยววะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันมี เอ็น พี ซี ตัวไหนเอาเหล็กไปแลกได้มันก็มีแต่แบบ เอ็น พี ซี เตาหลอม กูว่าแน่แน่ๆเลย ลองไหมลองไหมลองไหมเออลอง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 กูอยากลองอ่างั้นเดี๋ยวเราทำ เอ็น พี ซี เตาหลอมกันเออพี่เวฟครับพี่จะทำ เอ็น พี ซี เตาหลอมที่ไหนล่ะครับอ๋อก็นี่ไง <laughs> ไอ้สามไอ้สามตัวนี่ไงไม่เห็นมันจะมีประโยชน์อะไรเหรอทุกวันเนี้ยเออเดี๋ยวนะ เอ็น พี ซี เตาหลอมนะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเอาอันนี้ไปด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราต้อง craft เตาหลอมขึ้นมาหนึ่งอันใช่ไหมเอานี่มาแล้วก็อ่าใช้เป็นเจ้านี่ฮะแล้วก็เหล็กอ่านี้หน่อยโอเคแล้วก็เตาหลอมนี่เลยเรา craft มาสามเตาเลยครับเพื่อที่จะให้เขาทำสามอาชีพเนาะแล้วก็ ขึ้นไปที่ข้างบนเดี๋ยวนะเรามี Emerald อย่าง Emerald มีละไป Let's go รอ Emerald ขึ้นไปแลกชั้นเท่าไหร่วะชั้นสิบใช่ไหมอู้ไม่ใช่ชั้นนี้ โอเคมาแล้วเพื่อนเรามาหาพวกนายแล้วโอ้เดี๋ยวนะเราจะให้อาชีพเขายังไงวะทุกคนอาชีพเหรอวิธีการให้อาชีพก็อืมกูกลัวมันพุ่งออกไป <laughs> เราให้อาชีพเขาอย่างนี้ได้ไหมกูกลัวมันพุ่งออกมาเดี๋ยวนะกูจะทำยังไงดีอ๋อนี่ไงเขาเริ่มเอ่อกูจะทำยังไงดีให้มึงไม่พุ่งกันออกมาวะเดี๋ยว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 วิธีการนั้นก็ง่ายมากฮะเราคราฟเจ้านี่มาฮะแล้วก็ใช้เป็นประตูไม่มีไม้เลยเหรอเวฟมึงไม่พกไม้เลยเหรอสักอันก็ไม่พกเลยเนาะโอเคมาไม้เอามานี่หน่อยฮะสองอันแล้วก็คราฟเป็นปุ่มมาเดี๋ยวเรามาทำดีกว่าน่าจะทำเดี๋ยวผิดผิดชั้นผิดชั้นน่าจะทำไม่ยากฮะก็คือทุบนี้ออก แบมโอเคแล้วก็นี่ไงเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดลด speed ลดลดยังไง speed speed เอากูลด speed ไม่ได้เดี๋ยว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 บินบินก็ไปเว็บบินเออแล้วมันลด speed ไงวะไม่กูไม่ลด speed วะอันนี้มาทุบก่อนเออเนี่ยวางเดี๋ยวสิมึงอย่าออกนะมึงอย่าออกนะแล้วก็วาง นี่ไง เอออันเดียวก็ได้นี่ไงแล้วก็ ทุบนี้ออกนะครับแล้วก็วางเจ้านี่ไปแทนแล้วก็ปัก torch โอเคแค่นี้เราก็จะมี เอ็น พี ซี ที่กำลังปั่นป่วนแล้วนะทุกคนนะคือพวกเขากำลังหวาดกลัวให้กับสิ่งที่พวกเขามองเห็นอยู่ตรงหน้าซึ่งพวกเขาเป็น เอ็น พี ซี ที่กำลังหวาดกลัวแก่ ตัว monster อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเราจะลองแลกหมวกกับเขาไปดูหวังว่าเขาจะมีน้ำใจ up level ให้เราตัวไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวไหนวะทีนี้เดี๋ยวตัวไหนวะอ๋อตัวนี้โอเคเหมือนเขาจะลดราคาเราต้องแลกมาให้เต็มทุกคนตอนนี้เราหมวกมีหมวกเต็มไปหมดแล้วนะฮะเราจะต้องโยนหมวกพวกนี้ทิ้งทีละใบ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 โอเคทิ้งไปให้หมดหลังจากนั้นเราก็จะมาแลกกับเขาดูว่าเขาจะมีอะไรใหม่ๆให้เราแลกหรือเปล่าเราก็คลิกขวาไปที่เขาเราต้องคลิกให้โดนสักตัวต้องเป็นเขาโอเคนี่ไงเหล็กแลก emerald โอเค นี่ไง โอเคสรุปว่าไอ้ตัวนี้มีให้แลกเหล็ก emerald สรุปแล้วเราสามารถมาแลกกับเขาได้ เฮ้ยเมื่อกี้มันเอาถ่านแลกได้ใช่ปะกูมีเยอะเลยเดี๋ยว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 กูมีเยอะเลยถ่านอยู่ไหนถ่านอยู่ไหนลูกมึงอยู่ไหนนี่มึงเสี่ยวหลายประไดทานนะฮะกูมีหลายพร้อมนี่เป็นไงแล้วเป็นไงแล้วนี่มาเปิดปั๊บปั๊บเข้าลำอืม อืมมันทำไมมันเข้าลำบากแล้วกูกดมันมันมันไม่ยอมลดให้เราวะเนี่ยฮะทุกคนนะโอเคกูเข้ามาแล้วเหมือนจะมีตัวหนึ่งให้แลกถ่านถ่านอุ้ย emerald ไม่ใช่ไอ diamond มาแลก emerald มี <laughs> ถังหานี่ด้วยทุกคนอ่าตัวไหนแลกถ่านนะครับผมพอดีว่าผมมาหาไอ้ลุงที่เขาแลกแลกถ่านนะครับผมอ่าตัวไหนวะตัวไหนกูคลิกจะไม่โดนในตัวที่แลกเฮ้ยนี่ไงแล้วนี่ไงแล้วจะไม่โดนได้ไงนี่ไงเราแลกไปเลยฮะ emerald โอเคเรียบร้อยฮะหลังจากที่เราแลกได้แล้วเราก็จะทยอยแลกกับเขาไปเรื่อยๆนะทุกคนนะซึ่งตอนนี้กูมีเหล็กอยู่สี่สิบกว่าบล็อก แล้วในห้องในบ้านอีกไม่รู้กี่บล็อกเราสามารถแลกเขาได้เรื่อยๆโดยแบบนี้ โอ้โห กูจะกลายเดี๋ยวกูว่านะ อืมกูเอาไงกับมึงดีไหมคือเราจะต้องทำทางเข้าไว้ทุกคนคือเอ่อมันควรที่จะมีทางเข้าแบบอีกตรงอ่ะคือเข้าใจไหมคือมันควรจะมีทางเข้าอีกตรงหนึ่งที่มันจะพอทำให้เราแบบว่าเข้าไปแลกของกับเขาได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาปุ่มปุ่มอยู่ไหนปุ่มอยู่นู่นเราจะต้องอุ้ยเดี๋ยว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 ปิด off โอเคลบไม่ไม่มึงลบมึงลงไปมึงตายนะมึงลงไปมึงตายนะกูปิดก่อนกู หายไปหนึ่งตัว เฮ้ย เอ็ม ซี มึงไปไหนเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้ยมึงไปไหนเนี่ยลูกพ่อ ดูดูดูมาโอ้โหเรียบร้อยลงไปข้างล่างซะด้วยแหม มาอันดับแรกนะครับผมวิธีการทำให้ เอ็น พี ซี มันไปนอนนอนนอนการุณานอนไม่เห็นแล้วเออการุณานอนมึงด้วยการุณาขึ้นไป you know มึงการุณาขึ้นไป เอ็น พี ซี ลูกพ่อมึงขึ้นไปกูรู้มึงทำได้ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ขึ้นไปขึ้นไป เอ็น พี ซี เร็วมึงทำได้เร็ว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 เฮ้ยมันกำลังกลับขึ้นไปนอนมันกำลัง <laughs> กูรู้มึงทำได้เร็วเข้าลูกเตียงอยู่ตรงหน้าแล้วลูกเตียงอยู่บ่อนหน้าแล้วบ่อนหน้าอ้า ง่ายง่ายง่ายๆเวฟสองร้อยไอเคจงจำชื่อนี้เอาไว้แล้วสามารถเอาวางตรงนี้แล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะแล้วก็ใส่เป็นประตูก็น่าจะเข้ามาข้างในได้แล้ว เอ็น พี ซี ก็ออกไม่ได้นอกจากเราจะเปิดอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับแล้วก็จะทุบอันนี้ออกแล้วก็ใส่ไปด้วยไอ้เจ้านี่นะครับผมแล้วก็ ฝั่งนี้ก็น่าจะต้องปิดกระจกไว้คือเก่านะครับแต่ว่าเราก็จะปิดไว้แค่นี้พอส่วนหัวก็ปล่อยไปมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า เอ็น พี ซี ตัวไหนมีให้แลกบ้างเราก็จะดูแบบง่ายๆดูแบบนี้เลย easy อ่า ไหนดูดิมีอะไรให้แลกอันนี้มีหมวกให้แลกอ่ะแลกหมดเลยแล้วกันอ่ะโอเคยังไงเราก็เป็นเศรษฐีอยู่แล้ว แลกหมดเลยก็ได้กูเป็นเศรษฐีอยู่แล้ว ไหนขอดูก่อนอย่าเพิ่งไปนอนนี่เออขอแลกก่อนเนี่ยโอ้โหคุณอุตส่าห์มาแลกด้วย อ่าผมหมดเลยเลย emerald กูหมดเลยอ่ะอันนี้ทิ้งไปฮะนี่แหละฮะวิธีการที่เอา emerald เอ้ยไม่ใช่เอาเหล็กมาแลกกับเหล็กอีกทีนึง เดี๋ยวดูดิดูดิ เอ้ยเหล็กแลกได้เว้ยเออเหล็กแลกได้เว้ยเหล็กแลกได้เว้ยเหล็กอันนี้ยังแลกไม่ได้เว้ยอันนี้ยังแลกไม่ได้อันนี้ก็ยังแลกไม่ได้เว้ยโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอเคเรารอรออย่างเดียวรอให้มัน cooldown หรือว่าเราต้องแลกอย่างอื่นก่อนมันถึงจะ cooldown นี่ไงแลกหมวกนี่มา อ่าให้มันอัปเกรดเลเวลนะฮะแล้วก็อันนี้ก็อัพ ซื้อกางเกงมาก็ได้ส่วนตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยแหละอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ควรออกแล้วทุกคนตัวนี้ควรออกแล้วตัวนี้ควรกูนอนได้ไหมกูขอนอนมันบอกว่านอนไม่ได้นะเพราะว่ามี monster อยู่ใกล้ๆอ่ะโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมเดี๋ยวพี่เวฟขอฟาร์ม emerald ไว้เยอะๆก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราจะมาแลกเพื่อที่จะเอา item สร้าง กันอ่าสร้างสร้างอันนี้แหละเนี่ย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 เพื่อที่เราจะได้เอาเนี้ยไปใส่ให้กับหนูหนูเราจะได้มีพละกำลังหรือพลังหรือ damage หรือเลือดที่มากสามารถไปยังโลกของหนูได้ไหมทุกคนอ่า ซึ่งเราจะตามหาเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนั้นเพื่อแลกของ warp ไปโลกของมันด้วยอ่าฮ่าฮ่าฮ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วแฮปปี้ลากัน ยูฮู เดี๋ยวกูจะไปโลกของมึงแน่นอนกูจะไปถล่มโลกของพวกมึงให้เละไปหมดเลยทำไมกูชอบกลับมาชั้นนี้ตลอดทั้งที่เซิร์ฟเวอร์หลักไม่ใช่ที่ห้องหลักกูอยู่ช่องช่องที่เจ็ดไอ้บ้าเอ้ย